สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมวันนี้ก็หลังจากถ่าย MV นะครับผมเบียร์ก็ มาตลาดโต้รุ่งวันนี้ขายไก่ปกตินะครับผมนะฮะหลังจากหยุดมา2 วันนะครับวันนี้ก็ขาย แต่ว่าอากาศคือ ครึมๆนั่นแหละนะครับผมมืดมากเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะสู้เต็มที่นะครับตอนนี้กำลังทอดไก่ทุกคน คิดว่าโอ้ อันนี้อย่างที่เราทอดวันนั้นนะ อันนี้ที่เราทอดวัน ตอนไปลงทาน ไฟมันไหลเนี่ย
ปีกบน มื้อนั่นนะมันบ่มีอันนี้
มันลงนะเหมือนเนาะ
แนวครอบไฟมันลง ไม่อยากจะก้อนอุ่มลุ้มอุ่มลุ้ม
ที่กันเร็วครับ เราลงยาเลยแสดงว่าไฟแห้ง
อันนั้นเลยบ่อันนั้นจะแค่มันเหรอ ความร้อนมันบ่ได้
ต้องที่ออกจากกันนะครับเพราะว่ามันติดกัน มือใส่ขาสั่นพี่น้องห้อน
ระวังน้ำมัน
ขาสั้น จะไปซื้อคอมมาตัดต่อดีๆเลยอยู่
โอ้อย่าหาเฮ็ดฝนตกมาเลย แรงเฮ็ดแค่เดียว
รู้
ได้เมื่อไวอยู่ดอก แต่ทอดแบบบ่ต้องมานั่นนะเบิ่งสถานการณ์ก่อน
งานมาเบิ่งสถานการณ์เลย
เพราะว่าแบบ
โควิดทำมา นี่ครับทุกคนน่ากินไหมครับ โอ้อันนี้คือปีกบนนะครับ ปีกบน3 ชิ้น 20 บาทก็น่องน้อยเนาะ ต้องเคลียร์ไว้มันติดกันเลย ทอดยากเด้อเมื่อทอดนี่แหละแค่นี้ละ50 โล
มันหลายตอนเลย แต่มันอาศัยแบบความทั่วถึงอะเนาะ
อืม
ความกรอบกินง่ายสะดวกสบาย
โอ้น้ำโค
ซี่โครงไก่ ทีเด็ดประจำร้าน
ขายดีโอ้ อืม ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน่อง
แม่คือโยม
ต้องมีลีลาในการทอดต่อนะ เมื่อตอนเมื่อยูทูบเบอร์มานะจิ๋วเดี๋ยวควงกันละ โอ้โหขนาดเลย เราไม่เคยเห็นเลยสัก
เอากันย่องไปจังซั่นล่ะ
โอ้โห
เพิ่นก็แฮงเอาใหญ่แล้วเนาะดีแต่ว่าเอามือจับน้ำมันละ
โย อันนี้ก็รออันนี้สุกนะดูด้านหน้าทุกคน ดูด้านหน้าร้าน
แต่ร้านเสร็จแล้วจ้ะ
โอ้มันตลาดเราคือ
ตลาดเงียบมาก
โอ้ วันนี้ตลาดเรา โอ้โอ้แม่เจ้าไม่ได้มา2 วันตลาดเราเป็นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ตลาดเราสะอาดขึ้นเลย
ร้านค้าเยอะร้านค้าน้อยมากโอ้ โอ้โห
มันยังไม่ลงมันยังไม่ค่ำ
มาปกติเวลาเนี่ยเต็มเลยนี่
แต่ถ้าเราขายเหมือนเดิมนะคะมาอุดหนุนได้เลยจ้าปืดไปปืดมา
ไม่ได้มาสองมื้อไหม สมเพราะว่าร้าน ใส่แล้วอยากให้เขาเนาะ โอ้เบียร์ไปยังไงก็ไปนะไปนะไปขายนะไม่มีเพื่อนเหงาเราอะ
<laughs>
สู่ห้องป้องกันห้องใส่แมสนะ
ขายเหมือนเดิมนะคะวันนี้ เอิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน จะตักแล้วเนี่ย
ไวจัง
ว้าว
มันลอยหรือยัง
นี่ นี่ที่เบียร์ทอดวันนั้น แค่ทอดอยู่บ้านทอดมา ทอดมันสีงาม จะตักให้ทุกคนดูเลยนะครับ นี่เลย สุกแล้วนะครับผมน่ากินไหมครับ
น่ากินมาก
นี่เลย นะ โอเคตอนนี้เบลก็พร้อมขายแล้วนะครับตอนเย็นก็จะได้จะไลฟ์สดที่ช่อง YouTube ครูติ๋วสาวนานะครับประมาณ4 โมงนะครับผมนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนให้การรับชมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ